ครับสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับที่ช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับยามบ่ายนะครับ สาธุครับสาธุครับ สาธุสาธุครับ
ถอดหมวกครับถอดหมวก
ถอดหมวกให้เด็กก่อนนะพี่นะสาธุครับ
จับ
จับน้ำถวายก่อนครับสาธุสาธุครับ
ไม่ทัน อย่าปล่อยมือนะครับ
สาธุสาธุครับสาธุครับ
จับน้ำครับ
สาธุครับสาธุครับ ครับสาธุครับสาธุครับ สาธุสาธุครับสาธุครับ สาธุสาธุ
ถวายหลวงตานะครับจับน้ำถวายหลวงตาครับ
ถอดหมวกไว้นะครับถอดหมวกไว้ครับผม หลวงตาข้อรับแล้ววางได้เลยครับ สาธุครับสาธุครับ สาธุสาธุ สาธุสาธุครับสาธุ
จับครับอย่าปล่อยมือนะ อย่าปล่อยมือครับอย่าปล่อยมือนะ
สาธุครับเดี๋ยวมีรถด้านหลังมารับนะพี่นะครับผม สาธุครับสาธุครับ สาธุสาธุ ยกน้ำด้วยพี่พี่ยกน้ำด้วย สาธุสาธุครับ พี่ยังไม่ได้ถวายน้ำนะไปข้างหน้าไป ยกยกถวายก่อนนะครับเดี๋ยวไม่เราจะได้บุญนะครับไปเลยพี่ อ่ะนั่งตรงข้างหน้านู้นนะอ่ะนั่งเลยครับ ครับสาธุสาธุครับ เดี๋ยวพี่วางไว้เดี๋ยวมีรถด้านหลังมารับครับ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุ สาธุครับสาธุครับ สาธุ จับของไว้พี่ จับของครับสาธุครับสาธุ สาธุสาธุครับ
ช่องไหนครับเนี่ย
ตั้มดั้มซิ่งครับพี่
เออผมดูอยู่
ขอบคุณครับ สาธุสาธุครับสาธุครับ พี่น้องบอกว่ากดดูเมื่อกี้นะครับก็รีบวิ่งเข้ามา รอหลวงตาวางได้เลยนะครับวางได้เลยครับ สาธุครับสาธุครับ สาธุสาธุครับ สาธุครับสาธุครับ สาธุครับสาธุครับ จับไว้ครับจับไว้ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุ จับน้ำไว้นะครับ ครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ